สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูยาและคุณครูส้มนะคะ ก็มีกิจกรรมศิลปะนะคะ ง่ายๆเลยมาแนะนำให้กับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเขียนด้วยทรายนั่นเองนะคะ
เขียนด้วยทรายนั่นเองค่ะ
ค่ะครูยาก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะมีกระดาษ A4 นะคะ
ค่ะ
อย่างต่อไปก็คือกาวค่ะ ปากกานะคะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ ถาดนะคะ แล้วก็ทรายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะคุณส้มค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณครูส้มก็จะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนชื่อเด็กๆนะคะ ลงในกระดาษค่ะ ตอนนี้คุณครูยาก็เขียนชื่อคุณครูยานะคะ แล้วก็มี หัวใจดวงโตๆด้วยค่ะ เมื่อคุณครูยาเขียนชื่อของคุณครูยาเสร็จแล้ว มียอยักษ์สระอา อ่านว่ายานะคะเด็กๆลองช่วยคุณครูส้มคิดสิคะว่า คุณครูส้มจะทำยังไงให้ทรายเนี่ยมาติดลงบนกระดาษนี้ได้บ้างคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กสังเกตนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกาวใช่ไหมคะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือให้เด็กๆเนี่ยใช้นิ้วชี้ เด็กๆยกนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ นิ้วไหนเอ่ย นิ้วชี้นะคะจำได้ไหมวิธีการใช้กาวที่คุณครูส้มบอก ใช้นิ้วจิ้มลงไปในกาวแล้วก็ปาดที่ปากกาวเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เขียน ในกระดาษนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณครูยาลองทำดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูส้มจะเป็นลูกมือให้คุณครูยาค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูยากำลังใช้กาวนะคะ เขียนไปตามรอยปากกาที่คุณครูยาเขียนไว้นะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูยาก็ใช้กาวเนี่ยเขียนลงไปเสร็จแล้ว กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้เด็กๆได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูส้มก็จะ เอากระดาษเนี่ยใส่ลงไปในถาดนะคะ จากนั้นคุณครูส้มก็จะใช้ ทรายนะคะ ที่เราเก็บมาจากหาดบางแสนนั่นเองค่ะ โรยลงไปนะคะ ครูยาช่วยคุณครูส้มโรยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เราก็หยิบทรายขึ้นมานะคะ จากนั้นก็โรยไปเลยค่ะเด็กๆ ดูซิกาว จะติด เม็ดทรายหรือเปล่า โรยลงไปเยอะๆเลยค่ะ โอเค จากนั้นเมื่อโรยเสร็จแล้วเราก็หยิบแผ่นกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ วู้
ว้าว
เด็กๆดูสิคะ มีคำว่ายาแล้วก็หัวใจค่ะ แล้วก็มีทรายเกาะอยู่ที่ กาวนะคะ บนแผ่นกระดาษนั่นเองค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นผลงานที่ครูยากับครูส้มนะคะ ช่วยกันทำนะคะ คุณครูยากับคุณครูส้มนะคะ ก็อยากจะเห็นผลงานของเด็กๆนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะทำแล้วก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูได้ดูกันด้วยนะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ